Morning, my name is Bun. I am in K two A.
ครับ
อะไร
นี่อยู่นี่อยู่นี่ มาเร็วอ่ะเข้าไปเข้าไป
ว้าว
โอ้วันนี้ลูกหม่อนสีแดงเต็มเลยอ่ะเก็บเลยครับ
ว้าว เจ๊ เจ๊ไว้
นี่โปรดอันนี้อันนี้เอาอันนี้ลูกอันนี้สุกแล้ว
เอ๊ะนี่จ้าจ้า
อ่ะโอเคโอเคเด็ดเลยเด็ดเลยครับอืมอันไหนกินสิ
จ้า
อร่อยไหม
เฮ้ย
มีนี่อีกมีนี่อีกโปรดอันนี้ เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้สุกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันใหญ่ด้วยเนี่ยอันเนี้ย เห็นไหมลูกนี่ นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้
นี่
ไม่ใช่เอาอันนี้สิ
โอ้ยอ่ะ อืม
ไหนหันมาสิหันมาดูสิอร่อยไหม
เขาเลย บ้าเลย
นี่เอาอันนี้อันนึงแม่เก็บให้ไหม โปรด เอาอันนี้เร็วอันนี้สวย มาเร็ว อ่ามาเก็บเลยครับ อะไรไม่เก็บอันนี้ <laughs> จะไม่เอาอันนี้นี่อันนี้ ทำไมไม่เอาอันนี้อะลูก
เอ้ยด้วย
อันนั้นกินไม่ได้มันยังเขียวอยู่งั้นเอาอันนี้ฝากพี่ปั้นไป อ่ะเดี๋ยวแม่เด็ดอันนี้ให้นะ
แม่
อ่ะเอาไปพี่ปั้นกินไป อ่ะ เข้าไปให้พี่ปั้นเลยครับ พี่ปั้นกำลังเรียนออนไลน์อยู่
ไปฝากพี่ป้า
อร่อยไหมลูกหม่อนพี่ปั้นน้องเก็บมาฝาก
อร่อย
อร่อยมากนะอันนี้
T, that's right, well done, correct. What was this? Do you remember what this was?
เล่นอะไรครับ
หนึ่งสองหนึ่ง
เล่นเลโก้เหรอครับ
โยโย่
ต่อเป็นรูปอะไรครับ
มันดูแล้วว่ามันคือจานหนึ่งนะ
อืม
ว่ามันบอจ้า
ต่อเป็นบอแบ <laughs> เลโก้หมดแล้วเหรอ นี่ไงในในกระเป๋าไงลูก ในกระเป๋าไงครับ
เฮ้ยไงจ๊ะ แบบทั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 บ
Next we have, ah, what's this? Do you
What's this? Do you remember?
ป่องนั่นแหละแบบทินเหรอ ทินเหรอ
No, I think it's a can.
ลองลองลองดูเฉลยก่อนนะ พ่อพ่อพ่อต้องฟังเฉลย ไม่พ่อมันเขียนทินไปก่อน
อ่ะลองดู
แล้วก็พ่อลองดู
ทินเหรอเออเออเออลองลองดู พ่อก็ไม่รู้ ทินอาจจะถูกก็ได้
ไปดูก่อนว่าถูกหรือไม่
โอเคลองดูตัวแรกดู เฮ้ย ว้า I'm wrong, you're right. Why?
แต่แต่มันก็คำถามเดียวกันแต่บ้านครัว บ้านครัวแคน
อ๋อ
แคนบ้านครัวแคนมันก็คำถามเดียวกันแต่บ้านงว่าแคนกับทีมมัน มันมันคล้ายๆกันตรงไหน
แค่มันน่าจะเป็นกระป๋องทั่วๆไปอ่ะแต่ว่าทินมันเป็นเป็นกระป๋องสังกะสีอ่ะเป็นกระป๋องแบบที่เป็นโลหะเงาเงาอะ อย่าง เดี๋ยวนะ
น้องโปรดสิน้องโปรดทำอะไรครับ
โอ้ย
<laughs> อื้อเหรอครับ นั่งอื้ออยู่เหรอครับเนี่ย <laughs> อะไร
Good morning, my name is Ban. I am in K two A. Up. Hip. Sun. Hit. Mud. Tin. Cup. Ten. Door. Hair. Clock. ยิงบัง Yeah. ยิงบัง บ๊ายบาย.